มีอยู่ประเทศหนึ่งที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกจะกินอะไร ไม่มีสิทธิ์เลือกจะทำงานอะไร และบางคนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมีชีวิต ประเทศนี้ปิดตายจากโลกภายนอก ไม่มี Google ไม่มี YouTube ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเสรีภาพ แต่กลับมีสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้ให้รัฐบาลมหาศาล คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแร่ธาตุหรือว่าอาวุธ แต่จริงๆแล้วมันคือมนุษย์ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจสิ่งที่รัฐบาลไม่เคยออกข่าว สิ่งที่องค์กรโลกหลายแห่งต้องเงียบ และสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรนิ่งเฉย ไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ถูกใช้เหมือนเครื่องจักร หญิงสาวที่ถูกส่งขายเหมือนสินค้า และชีวิตที่ไม่มีวันได้กลับบ้านอีกเลย ถ้าคุณคิดว่าประเทศของเรานั้นแย่มากแล้ว คุณต้องดูวิดีโอนี้จนจบ เพื่อจะได้เข้าใจว่านรกบนโลกมันมีอยู่จริง และอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด นี่คือเกาหลีเหนือ ประเทศที่เต็มไปด้วยภาพจำของขบวนพาเหรด รถถัง เพลงปลุกใจ และรอยยิ้มที่ถูกสั่งให้ยิ้ม แต่เบื้องหลังความเป็นระเบียบ ความสงบ ความสามัคคีแบบบังคับนั้น ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นั่นก็คือแรงงานเกาหลีเหนือในต่างแดน แรงงานที่รัฐบาลส่งออกไปยังประเทศอื่น เพื่อทำงานเหมือนเครื่องจักร ไม่ใช่เพราะพวกเขาสมัครใจ แต่เพราะรัฐสั่งให้ไป และไม่มีสิทธิปฏิเสธ นี่คือหนึ่งในแหล่งรายได้หลักสำคัญของรัฐบาลเปียงยาง นั่นก็คือการส่งออกแรงงานไปยังต่างประเทศ อย่างเช่น ประเทศจีน รัสเซีย โปแลนด์ กาตาร์ และประเทศในตะวันออกกลางบางประเทศ คนเหล่านี้ถูกจัดกลุ่มอย่างเคร่งครัด เดินทางออกต่างประเทศด้วยเอกสารของรัฐบาล ไปถึงต่างแดนก็จะถูกควบคุมอย่างใกล้ชิด พวกเขาพักรวมกัน ทำงานด้วยกัน และมีผู้คุมจากรัฐบาลเกาหลีเหนือคอยดูแลตลอดเวลา บางคนทำงานตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงสี่ทุ่ม ไม่มีวันหยุด ไม่มีสิทธิ์เลือกงาน ไม่มีสิทธิ์ลาออก พวกเขาทำงานในโรงงานไม้แปรรูป งานเหล็ก งานก่อสร้าง ร้านอาหาร และแม้กระทั่งในอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ โดยรายได้ที่พวกเขาควรจะได้ก็กลับถูกหักภาษีมหาศาลจากรัฐบาล โดยอ้างว่าเป็นเงินบริจาคเพื่อชาติบางคนได้รับเงินเดือนจริงๆเพียงแค่ สามสิบ หรือ ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะเข้ากระเป๋ารัฐบาล และที่ยิ่งไปกว่านั้น แรงงานเหล่านี้ถูกห้ามติดต่อกับคนภายนอก ห้ามใช้อินเทอร์เน็ต ห้ามมีโทรศัพท์มือถือ ห้ามพูดภาษาอื่นกับคนต่างชาติ และยังห้ามเข้าเมืองโดยลำพัง พวกเขาเนี่ยเหมือนกับนักโทษที่ทำงานนอกคุก แต่ก็ยังคงมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นล่ามเอาไว้ ชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ที่พัก สวัสดิการ หรือแม้แต่ความปลอดภัย ซึ่งบางรายหากมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายต่อต้าน ก็จะถูกส่งกลับประเทศในทันที และบทลงโทษที่รอเขาอยู่ก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากคุกแรงงานหรือค่ายกักกัน บางครั้งพวกเขาก็หายตัวไปเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ไม่มีข่าว ไม่มีรายชื่อ ไม่มีศพ มีเพียงความเงียบที่ปกคลุมเหนือคำว่าสิทธิมนุษยชนโดยแรงงานเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นทาสตามคำจำกัดความทางกฎหมาย แต่หากคุณดูจากวิถีชีวิต จากสภาพการทำงาน และจากเสรีภาพที่ถูกยึดไปทั้งหมด นี่มันก็คือการเป็นทาสนั่นเอง เพียงแค่พวกเขามีชุดยูนิฟอร์ม มีหนังสือเดินทาง และมีคำว่าประเทศของฉันเขียนอยู่บนปกเท่านั้น หลายคนที่เคยพบกับแรงงานเกาหลีเหนือเหล่านี้ต่างบอกว่าดวงตาของพวกเขามีแววเศร้าแบบไม่มีวันลืม ไม่มีความหวัง ไม่มีร่องรอยของความฝัน มีเพียงคำสั่งและหน้าที่ที่ต้องทำตาม หากไม่อยากให้ครอบครัวที่อยู่ในประเทศถูกลงโทษตามไปด้วย ซึ่งนี่ก็คือแรงกดดันที่หนักหน่วงของพวกเขา พวกเขาไม่ได้ถูกจับขาย แต่ถูกผลักให้ออกไปขาย เพื่อที่จะแลกกับเงินตราต่างประเทศที่รัฐบาลจะนำไปใช้กับโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ ระบบรักษาความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งใช้เลี้ยงดูชนชั้นนำที่อยู่ในเมืองเปียงยาง โดยสรุปแล้วแรงงานเหล่านี้คือสินค้าส่งออกที่รัฐบาลภูมิใจเสนอ โดยใช้ชีวิตของมนุษย์แลกกับรายได้เข้าประเทศ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รัฐบาลเกาหลีเหนือทำให้โลกได้รู้ว่าในดินแดนแห่งนี้ชีวิตของประชาชนไม่ได้มีไว้เพื่อมีความสุข แต่มีไว้เพื่อสำหรับรับคำสั่งและสร้างประโยชน์ให้กับระบบที่กดขี่พวกเขามาโดยตลอด ในประเทศส่วนใหญ่บนโลกการหนีออกจากบ้านเกิดคือการเริ่มต้นใหม่ คือการมองหาความหวัง และคือการเดินทางออกจากความกลัวเพื่อเข้าสู่แสงสว่างที่อาจจะอยู่ปลายถนน แต่สำหรับผู้หญิงเกาหลีเหนือ การหนีออกจากประเทศของตัวเองไม่ใช่อิสรภาพ แต่กลับกลายเป็นต้นทางของฝันร้ายบทใหม่ที่ยาวนานกว่าตอนที่ยังอยู่ในประเทศซะอีก มีผู้หญิงหลายหมื่นคนที่หนีออกจากประเทศเกาหลีเหนือในทุกปี ส่วนใหญ่ก็จะใช้เส้นทางลับผ่านแม่น้ำยะลู่ที่กั้นพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับประเทศจีน น้ำที่นี่ได้ชื่อว่าเย็นจัดและลึกมาก แต่นั่นมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับทหารชายแดนที่เฝ้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทันทีที่มีใครสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวในแม่น้ำ ทุกอย่างก็จะจบลงด้วยเสียงปืนและเลือดที่ไหลลงไปผสมกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก สำหรับบางคนที่โชคดีข้ามมาได้รอดจากทหารเกาหลีเหนือ พวกเธอนั้นก็จะต้องเจอกับสิ่งที่รออยู่ในฝั่งของประเทศจีน นั่นก็คือพ่อค้าคนกลาง กลุ่มคนเหล่านี้มักจะเป็นคนจีนในชนบทหรือแก๊งค้ามนุษย์ที่รู้ช่องทางหนีของผู้ลี้ภัยอย่างละเอียด พวกเขาไม่ได้มองผู้หญิงเกาหลีเหนือว่าเป็นผู้ลี้ภัย แต่มองว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจ บางคนถูกจับทันทีหลังจากที่ขึ้นจากน้ำ บางคนถูกล่อลวงให้ไปที่พักชั่วคราว ก่อนที่จะถูกวางยาหรือจับมัด บางคนก็ถูกล่อลวงว่าจะช่วยหางานให้ หรือบางคนก็บอกว่าจะส่งไปเกาหลีใต้ แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกขายให้แต่งงานกับชาวจีนในหมู่บ้านห่างไกล ที่มีผู้หญิงในท้องถิ่นน้อยมาก เพราะนโยบายลูกคนเดียวในอดีตที่ทำให้ครอบครัวจีนหลายล้านคน เลือกที่จะมีลูกชาย และเมื่อโตขึ้นจึงไม่มีผู้หญิงให้แต่งงาน และนั่นก็คือช่องว่างที่ถูกเติมเต็มด้วยผู้หญิงเกาหลีเหนือที่หนีออกไปได้ ซึ่งพวกเธอไม่มีทางเลือก คนที่ซื้อพวกเธอไปก็ไม่ใช่เศรษฐี แต่กลับเป็นคนจน คนแก่ คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจีนตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเธอถูกบังคับให้แต่งงาน ถูกกักขัง ถูกทุบตี ถูกข่มขืน และไม่มีเอกสารระบุตัวตน เพราะเธอเป็นเพียงผู้ลี้ภัยที่ไม่มีสถานะในสายตาของทางการจีน และที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้น พวกเธอไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากตำรวจจีนได้เลย เพราะถ้าทำแบบนั้นเจ้าหน้าที่จะจับตัวและกลับส่งไปเกาหลีเหนือในทันที ซึ่งนั่นก็หมายถึงการถูกลงโทษในฐานะผู้ทรยศ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การถูกจำคุกในค่ายแรงงาน การถูกทรมานหรือแม้กระทั่งถูกประหารชีวิต ผู้หญิงเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อน เป็นเงาไม่มีเสียง ไม่มีชื่อ ไม่มีสิทธิ์ใดๆ บางคนตกเป็นภรรยาของผู้ชายแปลกหน้าที่แก่กว่าถึง สามสิบ ปี บางคนถูกส่งต่อจากบ้านหนึ่งไปสู่บ้านหนึ่งเหมือนสินค้าในตลาดมือสอง และบางคนก็หายไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในบางกรณีผู้หญิงเหล่านี้ถูกหลอกล่อให้ไปทำงานเป็นพนักงานร้านนวดหรือร้านคาราโอเกะในเมืองใหญ่ของจีน ก่อนที่จะถูกบังคับให้ค้าบริการ พวกเธอไม่มีทางเลือก ไม่มีหนังสือเดินทาง ไม่มีเงิน ไม่มีคนรู้จัก และไม่มีใครสนใจที่จะช่วย ไม่มีใครอยากจะยุ่งกับผู้หญิงที่ไม่มีตัวตน ไม่ว่าเธอจะร้องไห้แค่ไหน ร่างกายจะบอบช้ำเพียงใด หรือแม้แต่จะตั้งท้องก็ไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนรับรักษา เพราะการรักษาผู้ลี้ภัยมันผิดกฎหมาย และมันก็คือการกระทำผิด แม้บางคนอาจจะคลอดลูกออกมาได้ แต่ลูกเหล่านั้นก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆในฐานะพลเมืองของจีน เด็กเหล่านี้เติบโตมาโดยไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีสิทธิ์เข้าโรงเรียน ไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาล และในที่สุดก็กลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นของมนุษย์ที่ไร้ตัวตนซ้ำรอยแม่ของพวกเขาผู้หญิงเกาหลีเหนือบางคนใช้ชีวิตแบบนี้มานานนับสิบปี ไม่ได้กลับไปเกาหลีเหนือ ไม่ได้เดินทางต่อไปประเทศที่สาม ไม่ได้หลบหนีอีกครั้ง เพราะไม่มีแรง ไม่มีเงิน และไม่มีศรัทธาในชีวิตเหลือแล้ว พวกเธอกลายเป็นผีที่ยังหายใจ ถูกกลืนหายไปในหมู่บ้านจีนเล็กๆ ที่ไม่มีใครจำชื่อได้ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครรู้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นนักเรียน เคยเป็นลูกสาว เคยมีความฝัน และเคยมีชื่อแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมจำนน บางคนนั้นก็พยายามหนีอีกครั้ง พยายามติดต่อกับ เอ็น จี โอ หรือกลุ่มช่วยเหลือผู้ลี้ภัยลับๆ ที่อยู่ตามชายแดนจีนพม่าหรือในลาว พวกเธอนั้นฝันถึงการเดินทางเข้าสู่เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดหมายของเส้นทางลี้ภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่การเดินทางเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง ทุกการเคลื่อนไหวอาจจะมีสายตาของตำรวจจีนซุ่มมองอยู่ และหากพลาดเพียงก้าวเดียวก็จะถูกส่งกลับไปยังบ้านเกิด นั่นก็คือเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีใครบอกว่าเป็นบ้านของพวกเธอ และหากคุณถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากถูกส่งกลับไป คำตอบนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะคนที่กลับไปไม่เคยมีใครได้กลับมาเล่าเรื่องนี้อีกเลย บางคนถูกแยกจากลูกตั้งแต่สนามบิน บางคนหายไปหลังจากข้ามพรมแดน ไม่ว่าจะถูกกักขัง ถูกสอบสวน ถูกทรมาน หรือถูกทำให้หายไป ก็ไม่มีข้อมูล ไม่มีข่าว ไม่มีคำอธิบาย และไม่มีใครรับผิดชอบ มีเพียงครอบครัวในเกาหลีเหนือที่ต้องรับผลกระทบที่ตามมา พ่อแม่ที่ถูกสอบสวน พี่น้องที่ถูกกักกันจากระบบสาธารณะ เด็กในบ้านที่ถูกตัดสิทธิ์เข้าโรงเรียน หรือถูกส่งเข้าค่ายกักกัน เพราะหนึ่งคนหนีนั่นก็คือการผิดทั้งบ้าน และนี่ก็คือหลักการของรัฐบาลเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนืออาจจะไม่มีคุกขนาดใหญ่เท่าอเมริกา ไม่มีเรือนจำใต้ดินอย่างรัสเซีย และไม่มีการประหารชีวิตแบบโชว์สาธารณะเหมือนสมัยสงครามเย็น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคุกก็คือประเทศที่สร้างกฎเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าตัวเองอยู่ในคุกทุกวันโดยไม่ต้องมีลูกกรง เด็กเกาหลีเหนือเกิดมาโดยไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์ว่าจะเป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นครู หรือเป็นนักดนตรี เพราะอาชีพของพวกเขาถูกตัดสินตั้งแต่วันที่พ่อแม่คลอดออกมาแล้วในระบบนี้คือระบบวรรณะทางการเมือง คนที่เกิดในตระกูลชนชั้นปฏิวัติก็จะได้อภิสิทธิ์ในการอยู่ในเมือง ได้เรียนมหาลัย ได้ทำงานในหน่วยงานสำคัญ แต่ถ้าเกิดในครอบครัวที่เคยมีปัญหา เคยมีญาติหนีออกนอกประเทศ มีบันทึกเขียนขัดแย้งกับรัฐบาล หรือแม้แต่ปู่ทวดเคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับผู้นำ คนคนนั้นก็จะถูกจัดให้อยู่ในล่างสุดของห่วงโซ่ และจะไม่สามารถขึ้นมาได้อีกตลอดชีวิตเด็กบางคนรู้ตั้งแต่อายุหกขวบว่าฉันไม่มีวันจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เพราะครูบอก โรงเรียนบอก รัฐบาลบอก และไม่มีใครถามว่าทำไม เพราะในเกาหลีเหนือคำถามก็คืออาวุธ ใครตั้งคำถามคือภัยต่อความมั่นคงของชาติ คุณเคยจินตนาการไหมครับว่า แค่การเดินข้ามเขตไปอีกเมืองหนึ่ง หรือว่าอำเภอหนึ่ง จำเป็นที่จะต้องขอใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รัฐ และต้องมีเหตุผลก่อนที่จะผ่านกระบวนการได้ แม้ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมญาติ คุณก็อาจจะถูกตั้งข้อหาพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ หากเจ้าหน้าที่รัฐรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งนี่ก็คือชีวิตของคนที่เกิดมาโดยไม่มีเสรีภาพในการเคลื่อนไหวแม้แต่ในบ้านเกิดของตัวเอง และเมื่อเราพูดถึงคุกจริงๆที่มีอยู่ในประเทศเกาหลีเหนือ มันก็ไม่ได้เป็นแค่ตึกสูง มีกำแพงลวดหนาม แต่มันคือค่ายแรงงาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ต้องหาไม่ได้รับสิทธิ์แม้แต่จะมีการพิจารณาคดี ถ้ารัฐบาลเห็นว่าคุณผิด คุณก็ต้องผิด ไม่มีทนาย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีโอกาสได้อธิบาย คุณจะถูกหิ้วตัวไปกลางดึก และครอบครัวของคุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ในค่ายกักกันเหล่านั้น นักโทษจะถูกบังคับให้ทำงานวันละ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ ขุดหิน เย็บเสื้อผ้า หรือแม้แต่ทำงานในเหมือง โดยที่ไม่มีค่าแรง ไม่มีอาหารพอ ไม่มีแม้แต่คำปลอบใจ บางคนก็ตายเพราะโรค บางคนตายเพราะอุบัติเหตุ บางคนตายเพราะหิว แต่ทุกคนตายโดยไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประชากร และที่โหดร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือระบบการลงโทษแบบผิดคนเดียว โทษทั้งตระกูล เพราะที่เกาหลีเหนือนะครับ ถ้าเกิดลูกสาวคนหนึ่งหนีออกจากประเทศ พ่อแม่ปู่ย่าตายายและพี่น้องก็จะถูกส่งเข้าไปค่ายแรงงานทั้งครอบครัว และจะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้การหลบหนีกลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางจิตใจ เพราะไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดจากทหารชายแดน แต่มันยังต้องทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลัง และรู้ว่าพวกเขาจะต้องจ่ายราคาของอิสรภาพแทนเรา ซึ่งระบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มันถูกออกแบบมา ถูกทดลองและถูกขัดเกลา เพื่อให้คนทั้งประเทศเชื่อว่าการอยู่นิ่งทำตามคำสั่ง ก็คือทางรอดทางเดียวในชีวิต และเมื่อเวลาผ่านไปประชาชนก็เลิกตั้งคำถาม เลิกฝัน เลิกคิด เลิกต่อต้าน พวกเขากลายเป็นกลุ่มคนที่ยืนเรียงแถว ทำความเคารพทุกเช้า กินข้าวทุกวันในเวลาเดิม และพูดแต่คำที่รัฐบาลอนุญาต บางคนบอกว่าเกาหลีเหนือคือประเทศที่ล้มเหลวทางเศรษฐกิจ แต่ความเป็นจริงคือเกาหลีเหนือคือประเทศที่ประสบความสำเร็จที่สุดในด้านการควบคุมมนุษย์ พวกเขาไม่ได้ต้องการเงินมากมาย ไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่พวกเขาต้องการแค่ประชาชนที่ไม่หนี ไม่ถาม ไม่เถียง และพร้อมที่จะตายเพื่อคำโกหกซ้ำๆซากๆ เราทุกคนรู้ว่าในโลกใบนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความอยุติธรรม ความรุนแรง แต่เราก็เชื่อเสมอว่าถ้าเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่ง จะต้องมีคนลุกขึ้นมาพูด จะต้องมีองค์กรสิทธิมนุษยชน จะต้องมีหน่วยงานสหประชาชาติ จะต้องมีสื่อ จะต้องมีประเทศที่พัฒนาแล้วที่ออกมาเรียกร้องให้หยุดเรื่องนั้น แต่ทำไมเมื่อพูดถึงเกาหลีเหนือกลับมีแต่ความเงียบ ความเงียบที่หนักแน่น และยาวนานเหมือนมันถูกฝังไว้ในหลุมศพที่ไม่มีชื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งรู้ดีว่าการบังคับใช้แรงงานในจีนโดยแรงงานเกาหลีเหนือ พวกเขารู้ว่าผู้หญิงจากเกาหลีเหนือจำนวนมากกำลังถูกขายในชนบทจีน รู้ว่าค่ายกักกันในประเทศเกาหลีเหนือนั้นมีอยู่จริง มีคนเข้าไปได้แต่ไม่มีใครเคยออกมา มีภาพจากดาวเทียม มีคำให้การจากผู้หลบหนี มีเอกสารมากมายที่บันทึกเอาไว้ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่รายงานที่ไม่มีผลอะไร เพราะไม่มีใครหยิบมันขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสภาพได้จริง รัฐบาลจีนเป็นหนึ่งในผู้ที่รู้ดีที่สุด รู้ว่าผู้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือแอบข้ามพรมแดนข้ามมาทุกปี รู้ว่าผู้หญิงเกาหลีเหนือนั้นหายไปเป็นจำนวนมาก รู้ว่ามีเครือข่ายค้ามนุษย์แฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านห่างไกล แต่พวกเขาไม่เพียงแค่ไม่ช่วยเหลือ พวกเขากลับส่งคนเหล่านั้นกลับไปอย่างเงียบๆ พร้อมกับประโยคสั้นๆว่าเราไม่มีหน้าที่รับผู้ลี้ภัยผิดกฎหมาย มันง่ายมากที่จะพูดแบบนั้น และยิ่งง่ายเข้าไปอีกเมื่อประเทศที่พูดนั่นก็คือพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของเกาหลีเหนือ ที่พึ่งพาการค้าชายแดนระหว่างทรัพยากรบางชนิดจากรัฐบาลเปียงยาง และที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้น คือประเทศที่พัฒนาแล้วบางแห่งก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน เพราะแรงงานบางกลุ่มจากเกาหลีเหนือไม่ได้ทำงานแค่ในจีนหรือรัสเซียเท่านั้น แต่ได้หลุดเข้าไปในสายพานการผลิตของบริษัทข้ามชาติที่ผลิตสินค้าแบรนด์ดังระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า อะไหล่อุตสาหกรรม หรือแม้แต่สินค้าทางการแพทย์ แรงงานที่ถูกบังคับให้เย็บผ้าเป็นร้อยตัวต่อวัน อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในโรงงานที่ผลิตเสื้อผ้าให้กับห้างสุดหรูในยุโรป แรงงานที่ขุดแร่โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน อาจจะเป็นคนที่สกัดวัตถุดิบให้กับโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก เมื่อมีการตรวจสอบและพบว่าเส้นทางการผลิตมีแรงงานจากเกาหลีเหนือเข้าไปเกี่ยวข้อง สิ่งที่บริษัทเหล่านั้นทำไม่ใช่แค่การหยุดรับของ แต่เป็นการทำสัญญาผ่านบริษัทตัวกลางที่ดูถูกกฎหมาย และซ่อนที่มาของแรงงานให้ยากขึ้น บริษัทหลายแห่งกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ที่อ้างว่าไม่รู้แต่ได้เงินเต็มกระเป๋า ส่วนสื่อใหญ่ๆก็ไม่ค่อยพูดถึง ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนถูกขายอยู่จริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของแรงงานเกาหลีเหนือที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ บางคนเกิดมาเพื่อได้เลือกชีวิตของตัวเอง แต่บางคนกลับเกิดมาแค่เพื่อถูกเลือกโดยคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ไม่มีเสียง ผู้หญิงที่ไม่มีสิทธิ์ หรือเด็กที่ไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่ในโลกใบนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และถ้าทุกคนยังเงียบอยู่ เสียงของเหยื่อก็จะไม่มีวันถูกได้ยินอีกเลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ